ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเฟซ เพื่อนยูทูบที่เคารพทุกท่านครับผม วันนี้เรามาศึกษาเรื่องคนรักป่า เราไม่รักที่จะไปติดโควิด <laughs> คนรักป่า ขอฝากคลิปนี้สั้นๆ นะครับผม คนรักป่าก็คือเราจะหาประโยชน์อะไรจากป่า ประโยชน์ของป่าก็คือมีความร่มเย็นนะครับผม ช่วงที่มาหลบร้อน หลบโรคร้ายภัยโควิด เราจะไม่ไปมั่วสุมแหล่งอบายมุขต่างๆ เราจะมาปลูกต้นไม้ปลูกป่า แต่ตรงนี้ปลูกป่าไว้นานแล้วแหละ แต่อยากให้เห็นว่าถ้าเราจะเอาพืชผักมาปลูกโคนไผ่ โคนไผ่ไม่ว่าไผ่อะไรต่างๆ นะครับผม มันจะไม่ได้ผลผลิต แต่ถ้าเราใช้ไม้ไผ่แล้วเราอยากได้ผลผลิตก็คือเห็ดเยื่อไผ่ เห็ดโคนก็อาจจะขึ้นได้นะครับ แต่เห็ดเยื่อไผ่เขาเลี้ยงมาแล้วเนี่ย เขาเลี้ยงก้อนเชื้อมาแล้ว มันมีก้อนเชื้ออย่างนี้ เราจะมาขยายเชื้อที่โคนไผ่ เรามาดูกันว่า เขาบอกดินขุยไผ่ดีที่สุด แต่ปลูกพืชผักแล้วมันไม่งามเพราะอะไร ต้องเอาดินตรงนี้ไปใช้ครับผม เอาไปใช้ที่อื่น แต่ถ้าเราไม่เอาไปใช้เนี่ย ดินดีดีนะครับผม ดินขุยไผ่ ต้องเอาไปปลูกพืชผักสิ่งที่มันมีแดด แต่ตอนนี้เรามันขี้เกียจย้ายดินออกไป เราก็เอาสิ่งที่เราต้องการเนี่ย ปลูกคือหัวเชื้อเห็ดเยื่อไผ่ครับผม ก็เอาฝังดินไว้เงี้ย เอาฝังดินไว้ หัวเชื้อเห็ดเยื่อไผ่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใบไผ่กบ ใบไผ่กบ ดินกบสักหน่อยนึง ไม่นาน ฤดูฝนนี้ก็จะมีเห็ดเยื่อไผ่เกิด เอาใบไผ่นี่นะครับ ใบไผ่มันได้ความชื้น ได้ความชื้นแล้วเส้นใยเห็ดตรงนี้มันก็จะเดิน เดินมากิน เดินกิน แม้แต่รากไผ่ที่มันผุพังแล้วอย่างนี้ มันก็จะมีเชื้อเห็ดเยื่อไผ่ลามเข้าไปใน ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ครับผม เห็ดเยื่อไผ่ แล้วเราก็จะได้เห็ดเยื่อไผ่มาเป็นอาหาร มาเป็นยา มาเป็นเวชสำอาง ที่ทำสร้างเสริมความงามครับผม อันนี้คือเราจะหาประโยชน์จากการที่เราปลูกป่า แล้วเราจะได้ประโยชน์จากป่าอย่างไร ประโยชน์จากป่าเยอะแยะไปหมด แต่เราจะใช้ที่มันเป็นร่มไม้ที่เป็นกอไผ่เนี่ย หลังจากเอาไม้ไผ่ไปจักสานนู่นนี่นั่นแล้ว ยังไม่พอ เราจะมาให้เห็ดเกิดรอบโคนไผ่ พอฝนตกมานะครับ พอฝนตกมามันได้ความชื้น เห็ดเยื่อไผ่มันมีเชื้ออยู่แล้ว มันพร้อมที่จะเกิด เดี๋ยวเห็ดเยื่อไผ่ก็เกิด ให้เราได้เก็บไปใช้เป็นยาเป็นอาหาร เป็นเวชสำอาง อยากให้ไปดูในเฟซใน YouTube บางท่านลงไว้แล้วนะครับผม เรื่องเห็ดเยื่อไผ่ มันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยคนรักป่าที่จะต้องทำกันได้ทุกคนครับผม มันเป็นเรื่องไม่ยาก เนี่ยดินจากโคนไผ่ครับ ดินดีดี ดินดีขนาดเนี้ยเขาบอกว่าดินขุยไผ่ขุยไผ่พร้อมที่จะเอาไปปลูกอะไร มันมีรากไผ่ผุๆรากใหม่มันก็เกิดใหม่ รากเก่ามันก็จะผุเป็นปุ๋ย แต่เราจะมาใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก็คือ เอาเห็ดเยื่อไผ่มาปลูก อันนี้คนรักป่าครับผม ปลูกป่าแล้วได้หลายเรื่อง หลายเรื่องคือเรื่องดีๆทั้งนั้นในป่า เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนเฟซแฟนคลับที่รักและเคารพทุกท่านครับผม ถ้ารักป่าสนใจป่า หาประโยชน์จากป่า ก็อย่าลืมเอาก้อนเห็ดเยื่อไผ่ สั่งซื้อที่เขาทำก้อนแล้ว เอาไปฝังไว้รอบๆโคนไผ่ของท่าน แล้วท่านก็จะได้เห็ดเยื่อไผ่มาเป็นอาหารนะครับผมขอบคุณครับ คลิปนี้สั้นๆ อยากให้มารักป่าปลูกป่าด้วยกันขอบคุณครับ